ค่ะสำหรับงาน Fast Auto Show 2025 ในครั้งนี้นะคะ Honda ยกขบวน XEV มาแบบจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถในกลุ่ม BEV นะคะ แบตเตอรี่ EV ซึ่งเราก็มี Honda e:N1 เป็นรุ่นแรกของเรานะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังมากับ e:HEV นะคะ Full Hybrid มาในหลาย segment เลยเพื่อตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของลูกค้าค่ะ และพิเศษนะคะในครั้งนี้เรามาพร้อมกับ Honda Pro Oh My Good ยกขบวนคุ้มรับเลยแบบไม่ต้องลุ้นนะคะ กับหลากหลายทางเลือกค่ะ ให้ลูกค้าเลือกเป็นเจ้าของในกลางปีนี้นะคะ
สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่ในงาน Fast Auto Show ปี 2025 นะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่ไบเทคบางนานี่เองนะครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 6 กรกฎาคมนี้ เรียกว่าเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ เพื่อนๆ ก็สามารถมาเยี่ยมชมหรือว่าดูรถยนต์ภายในบูธได้นะครับ ก็มีหลากหลายยี่ห้อมาจัดแสดงในงานครั้งนี้เช่นกัน และก็วันนี้นะครับเราก็มีโอกาสมาเปิดแคมเปญของทาง Honda Automobile นะครับ ทางบูธรถยนต์ Honda ก็จัดแคมเปญ Honda Pro Oh My Good นะครับ เป็นแคมเปญพิเศษมากถึง 4 คุ้มนะครับ ให้กับลูกค้ารถยนต์ Honda ได้จับจองได้เป็นเจ้าของ ซึ่งวันนี้ผมเองก็รับอาสาพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับโปรโมชั่นพิเศษของบูธรถยนต์ Honda และก็พาเพื่อนๆชมรถใหม่ภายในงานครั้งนี้ด้วยครับ Honda Pro Oh My Good นะครับ ยกขบวนคุ้มรับไปเลยไม่ต้องลุ้นกับแคมเปญตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมไปจนถึง 31 สิงหาคม 2568 นะครับ รับรถภายในวันที่ 30 กันยายน 2568 นี้นะครับ ก็จะมีไฮไลท์เด็ดๆ ก็คือ 4 ความคุ้มค่าของแคมเปญนี้นะครับ คุ้มที่ 1 ก็คือทางเลือกดอกเบี้ย 0% รับฟรีประกันภัยชั้น 1 ในรถยนต์ทุกรุ่น หรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ย 0.99% ฟรี Honda Exclusive Care ตั้งแต่ 3 ปีไปจนถึง 5 ปี รวมมูลค่าสูงสุดกว่า 200,000 บาท ซึ่ง Honda Exclusive Care นะครับก็จะมีแคมเปญของรถยนต์แต่ละรุ่นนะครับ แจ้งเอาไว้ค่อนข้างชัดเจน คุ้มที่ 2 นะครับ Friend Get Friend ลูกค้า Honda ชวนเพื่อนมาซื้อรถนะครับ ก็จะได้รับ e-คูปองนะครับมูลค่า 3,000 บาท รวมทั้ง ยังให้ลูกค้าที่ออกรถใหม่นะครับได้รับแคมเปญหรือว่าได้รับคูปองน้ำมันอีก 3,000 บาทเช่นกันครับ คุ้มที่ 3 Honda Happy Trade In นะครับเทิร์นรถเก่าออกรถใหม่รับสิทธิพิเศษเพิ่มมูลค่าตั้งแต่ 15,000 บาท ไปจนถึง 100,000 บาทนะครับถ้านำรถยนต์ Honda รุ่นเดิม หรือว่า Honda คันเดิมมาเทิร์นรถยนต์ Honda N1 นะครับรถยนต์ไฟฟ้า 100% ก็จะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมมากถึง 100,000 บาทด้วยเช่นกันครับ แต่ว่าก็มีข้อแม้นะครับว่าต้องจองรถตั้งแต่ 1 กรกฎาคมไปจนถึง 30 กันยายนนี้นะครับหรือว่าต้องรับรถภายใน 30 กันยา 2568 นี้ครับ นอกจากนี้นะครับยังมีรุ่นอื่นที่เข้าร่วมรายการอีกมากมายนะครับ Honda Accord e:HEV ได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีก 40,000 บาท เมื่อเทิร์นรถเก่า หรือว่ามาออกรถยนต์ Honda Accord ในรุ่น E นะครับ Honda HRV e:HEV นะครับ SUV ขุมพลังไฮบริดยอดนิยมนะครับได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีก 20,000 บาท Honda City Hatchback Dual นะครับรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับเรียกว่ายกระดับความหล่อมารอบคันสำหรับชุดตกแต่งภายนอกก็จะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีก 15,000 บาทครับ นอกจากนี้นะครับใน City และก็ City Hatchback ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับก็ยังได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีก 15,000 บาทเช่นกันครับสำหรับคุ้มที่ 4 นะครับลูกค้าปัจจุบันนะครับก็จะมีโปรสบายดีซีซั่นนะครับบริการหลังการขายผ่อน 0% ให้อีกด้วยนะครับแล้วก็ยังได้รับการบริการตรวจเช็ครถยนต์ฟรี 25 รายการนะครับส่วนลด 10% สำหรับ Honda Ultimate Care รวมถึงยังสามารถผ่อนชำระค่าใช้จ่ายในงานบริการทุกประเภทด้วยดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 8 เดือน และก็ยังสามารถรับแคมเปญผ่อนยางดอกเบี้ย 0% สูงสุด 10 เดือนด้วยเช่นกันครับรุ่นแรกที่พาเพื่อนๆมาชมในงานครั้งนี้ก็คือ Honda City นะครับซึ่งมีรูปแบบทั้งซีดานและก็แฮชแบ็กมาพร้อมกับขุมพลัง e:HEV หรือว่าขุมพลังไฮบริดนั่นเองนะครับถ้าถามว่า Honda City ยังมีเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบอยู่ไหมยังทำตลาดอยู่เช่นกัน แต่ว่าตอนนี้นะครับที่ชูเลยหรือว่าที่นำมาจัดแสดงเลยก็คือขุมพลัง e:HEV นะครับเป็น Full Hybrid ของทาง Honda นั่นเองนะครับซึ่งตัวรถนะครับก็เนี่ยล่าสุดก็จะมีตัวชุดแต่งที่มันเป็นตัว Drival นะครับเป็นชุดแต่งพิเศษเหมือนกันรุ่นนี้นะครับหรือว่า Honda City e:HEV ก็จะมีราคาเริ่มต้นเพียง 729,000 บาทนะครับจุดเด่นของรถยนต์รุ่นนี้นะครับเป็น City Car ขนาดเล็กที่มีพละกำลังที่ดีแล้วก็ขับได้อย่างสนุกสนานนะครับรวมไปถึงตัวเครื่องยนต์ตัวขุมพลังนะครับก็ได้ขุมพลังไฮบริดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีทั้งตัว RS ที่เป็นรุ่นท็อปสุดตัว RS ก็ได้ชุดตกแต่งรอบคันเข้ามา ยกระดับความสปอร์ตเข้ามา แล้วก็ตัว Drival นะครับก็จะเป็นชุดตกแต่งพิเศษเข้ามารอบคันเช่นกัน ก็ถือว่ามีความหลากหลาย ถ้าเราจะดูในรายละเอียดของ ห้องโดยสารนะครับนี่ครับอย่างคันนี้ก็จัดเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยนะครับที่สามารถปรับได้ทั้งหมดนะครับ ขึ้นลงตัวพวงมาลัยแบบ multifunction มี Paddle Shift เข้ามาด้วย สามารถปรับตรงนี้เป็น Regenerate นะ ไม่ได้เป็นตัวปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการหน่วงการชาร์จกลับนั่นเอง แล้วก็มีฟังก์ชันฟีเจอร์มากมาย รวมทั้งระบบความปลอดภัยชั้นสูงของ Honda ที่ขึ้นชื่อที่เรียกว่า Honda Sensing นะครับ ถ้าเป็นรุ่น RS ก็จะได้กล้อง แสดงภาพทางฝั่งซ้ายที่เรียกว่า Honda Lane Watch เช่นกัน ก็ถือว่ามีความหลากหลายได้หน้าจอขนาด 8 นิ้ว หน้าจอขนาดใหญ่ ซึ่งมีฟังก์ชันฟีเจอร์เอาไว้อย่างครบครันนะครับ แล้วก็มีชุดในเรื่องของระบบปรับอากาศก็จะมีปุ่มควบคุมอุณหภูมิต่างๆนะครับ เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลทั้งหมด มีช่องเสียบชาร์จไฟที่มันเป็น USB Type A 2.2 ตำแหน่งช่องเชื่อมต่อกับ สมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือของเรามี power outlet 12 โวลต์นะครับ ชุดเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ eCVT ของทาง Honda นะครับ ก็จะมีปุ่มที่เรียกว่าฟังก์ชัน Econ นะครับ หรือว่าฟังก์ชันที่จะขับได้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเหมือนกัน มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ ใส่เข้ามาทั้งหมดเลย รถเล็กขนาดนี้ราคา 700,000 กว่าบาท ก็จะได้ทั้งความประหยัด และก็ได้ฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ไม่ได้น้อยหน้าใครในตลาดด้วยครับ คันนี้เป็น Honda City ชุดตกแต่ง d a w a l นะครับ เป็นชุดตกแต่งจากประเทศญี่ปุ่น จะสังเกตได้ว่ามีการยกระดับความสปอร์ตมากขึ้น ราคาค่าตัวปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 30,000 บาท ถ้าเทียบกับในรุ่น RS ราคาตั้งไว้ 829,000 บาท ได้หน้าตาหล่อๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหาหรือว่านะครับไปเช่าซื้อได้เลยนะ ชุดตกแต่งแบบนี้ก็เรียกได้ว่ามาจากญี่ปุ่นเลยเขาออกมาจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนที่ยกระดับความสปอร์ตเข้ามานะครับ ชุดตกแต่งบริเวณกรอบไฟต่างๆ แล้วก็ชุดตกแต่งบริเวณลิ้นด้านหน้านะครับ ยกระดับความสปอร์ตเข้ามาทั้งหมด เช่นเดียวกับตัวหลังคานะครับ มือจับประตูต่างๆ รวมทั้งสเกิร์ตด้านข้างก็จะเป็นชุดตกแต่ง Diavel ทั้งหมดนะครับ เป็นรูปแบบของการตกแต่งสีดำ gloss black สีดำมันนั่นเองนะนี่ครับเรียกกันง่ายๆเลย ส่วนด้านบนหลังคาก็จะมีการติดตั้งตัวสปอยเลอร์เพิ่มความสปอร์ตเข้ามาด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าเรของหลังคามีดีไซน์ที่แตกต่างกันไป แต่ว่าก็ดูสอดรับกันดีทั้งตัว ด้านบนหลังคานะครับที่มันเป็นสีดำ gloss black นะครับแล้วก็ตัวเสาอากาศแบบครีบฉลาม รวมทั้งตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ดูสอดรับกันดี ส่วนด้านล่างนะครับบริเวณ ใต้กันชนก็จะมีการติดตั้งชุดที่มันเป็นชุด ครอบกันชนด้านหลังนะครับ เป็นตัวสเกิร์ตเพิ่มเข้ามานะครับ ก็แลดูสปอร์ตนะครับ มีการ dip ลายเคลือบลายตัว Kevlar เข้ามานะ ตรงนี้ก็เพิ่มอารมณ์สปอร์ตสำหรับวัยรุ่นนะครับ แนะนำเลยนะ อารมณ์แบบนี้นะครับ เรียกได้ว่า 829,000 บาท เพิ่มชุดแต่งมาประมาณ 30,000 บาท แต่ว่าก็ได้รูปแบบหล่อๆแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวล้อสีดำชุดตกแต่งภายนอกนะครับ ที่มีความสปอร์ตเอาใจวัยรุ่นมากขึ้นนั่นเองครับ Honda Civic eHEV ซึ่งรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีทำตลาดทั้งหมด 2 รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้นก็คือ EL Plus ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1,99,000 บาทนะครับ ในรายละเอียดของตัวรถนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างจากตัว RS บ้างนะครับ ที่นำมาจัดแสดงในงานครั้งนี้ก็คือในรุ่น RS ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดได้ฟีเจอร์ได้ออปชันมาค่อนข้างจัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นขุมพลังไฮบริดที่ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เป็น Full Hybrid ของทาง Honda นะครับ ถ้าใครได้ไปสัมผัสไปขับ หรือว่าไปทดสอบมาแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่า Honda Civic นะครับ เป็นซีดานขนาดกลางที่ขับได้สนุกมากๆ แล้วก็มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ประหยัดมากเช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับในตัวของการรับประกันในตัว Honda Civic รุ่นนี้นะครับก็จะมีทั้งดอกเบี้ย 0%ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีนะครับหรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ย 0.99%พร้อมกับ Honda Exclusive Care 5 ปี เทียบเท่ากับมูลค่า 173,000 บาทครับ สำหรับตัว Honda Accord eHEV นะครับรถยนต์ซีดานในระดับ D segment ซึ่งจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี eHEV เช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีรุ่นย่อยรุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น E ราคาเริ่มต้นเพียง 1,529,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าฟังก์ชันฟีเจอร์อาจจะแตกต่างจากในรุ่น RS บ้าง แต่ว่าได้ในส่วนของขุมพลัง eHEV ได้ในส่วนของระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า Honda Sensing ก็จัดเต็มเลยนะครับทั้งปลอดภัยทั้งความประหยัดและก็สมรรถนะนะครับ ต่างกันเพียงฟีเจอร์ และก็ฟังก์ชันเมื่อเปรียบเทียบกับในรุ่น RS เท่านั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบขึ้นอยู่กับความพร้อมนะครับ ว่าจะสนใจรุ่นไหนนะครับสำหรับในตัวของ Honda Accord ซึ่งเราก็ได้ขับทดสอบมาแล้วนะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งดาวเด่นที่น่าสนใจในกลุ่ม D segment รถขนาดใหญ่รถยนต์ครอบครัวนะครับ รุ่นนี้ก็ตอบสนองได้ดีทั้งในเรื่องของการขับขี่การบังคับควบคุมต่างๆ ฟังก์ชันฟีเจอร์เนี่ยจัดเต็มเลยนะครับ มาดูรายละเอียดด้านในกันเลยครับ ห้องโดยสารของ Honda Accord นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น RS ก็แน่นอน พอมันเป็น RS ท่านก็จะได้ตัวการตกแต่งที่มันเป็น เส้นสายนะครับ เป็นลักษณะการเดินด้ายสีแดงเข้ามาเบาะหุ้มด้วยหนัง ห้องโดยสารก็เน้นความสปอร์ต เน้นความหรูหรากันแบบเต็มรูปแบบนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction แบบจัดเต็มเลยได้ Google Assistant นะครับ ระบบที่เข้ามาช่วยเหลือ หรือว่าเข้ามาให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้ศึกษาข้อมูลการทำงานของตัว Google ได้ด้วย มีระบบแผนที่นำทาง มีระบบเชื่อมต่อ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อในระบบไร้สายได้ทั้งหมด มี Wireless Charger อะไรต่างๆ ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ซีดานขนาดใหญ่ที่จัดเต็มเลย มีหลังคาที่เรียกว่า Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่ ปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มีม่านด้วยนะ ตรงนี้ก็ถือว่าครบเครื่องมากๆนะครับ ในส่วนของรายละเอียดห้องโดยสาร ในส่วนของความกว้างความสุขสบายนะครับ เบาะนั่งก็ปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่พาเพื่อนๆเข้ามาชมนะว่าในตัวของ Honda Accord eHEV นะครับเขามีอะไรที่โดดเด่นบ้าง มีไฟ Ambient Light ตกแต่งเข้ามามีการตกแต่งในรูปแบบที่ยกระดับความสปอร์ตเข้ามาด้วยนะ แม้ว่ารุ่นนี้จะเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่แล้ว แต่ว่าวัยรุ่นก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะว่ามีการตกแต่งเรียกว่าพอเข้ามานั่งภายในโดยสารเนี่ยรู้สึกสปอร์ตรู้สึกวัยรุ่นรู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นมาทันทีครับ นี่ครับ คันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100%ในแบรนด์ของ Honda นะครับ เจ้า e:N1 ก็เรียกได้ว่าชาร์จ 1 ครั้งวิ่งไกล 500 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC กับค่าตัว 1,199,000 บาทนะครับ ก็จะได้รถยนต์ไฟฟ้า 100%เลย แล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ ตัวแคมเปญของ Honda e:N1 ก็จะมีดอกเบี้ย 0.69%สำหรับ Honda Royalty หรือว่าครอบครัว Honda พร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0.99%สำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับ นอกจากนี้ก็จะได้ตัว Honda Exclusive Care พร้อมกับ Home Charger ไปด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยนะครับ บริการติดตั้งพร้อมกับสายชาร์จพกพาภายในรถมูลค่า 69,500 บาทด้วยนะครับ ในรายละเอียดของรถนะครับ ไปดูในคลิปได้ ซึ่งผมก็ได้ทำการติดตั้งเครื่องมือทดสอบ แล้วก็ไปทดสอบรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้กันมาแล้วนะครับ เป็นรถที่ขับดี เป็นรถที่ใช้งานได้ดีเลยนะ ซึ่งตัวรถนะครับก็ต้องบอกว่านอกจากหน้าตาที่มีความทันสมัยแล้วนะครับ ห้องโดยสารก็มีทีเด็ดเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรายละเอียดของหน้าจอกลางขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเราจะดูจากรายละเอียดของหน้าจอกลางแล้วนะครับนี่หน้าจอกลางเป็นหน้าจอทรงตั้งขนาดใหญ่ที่ตกแต่งเข้ามานะครับ พร้อมกับไฟ Ambient Light นะครับรอบคันด้วยนะครับ ด้านหน้าก็นี่ครับให้ลำแสงที่สวยงามการตกแต่งห้องโดยสารของ Honda e:N1 เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวพวงมาลัยได้multifunction เข้ามาชุดมาตรวัดเรือนไมล์ก็แสดงข้อมูลการขับขี่ แสดงข้อมูลการใช้พลังงานเอาไว้ครบเช่นกัน แล้วก็ตัวชุดควบคุมเกียร์นะครับแตกต่างกันไปรุ่นนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าหรือว่าระบบที่เรียกว่า Drive by Wire นะครับควบคุมการขับขี่ได้ง่าย มี Wireless Charger มี Power Outlet 12 โวลต์ มีช่องเสียบชาร์จไฟ USB Type A Type C ให้มาครบเช่นกันนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ แบบนี้มีกันครบทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Ride Mode โหมดการขับขี่ให้เลือก เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับ ระบบความปลอดภัยชั้นสูงอย่าง Honda Sensing ก็จัดเต็มนะครับในรายละเอียดของการตกแต่งในรายละเอียดของระบบความปลอดภัยชั้นสูงนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจเลยนะครับ ห้องโดยสารตัวเบาะนั่งต่างๆนะฝั่งคนขับปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าปรับแบบ manual แล้วก็การตกแต่งของตัวเบาะนั่งต่างๆ ก็จะมีแถบมีวัสดุตกแต่งที่แลดูสวยงามแลดูทันสมัยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับ เช่นเดียวกับห้องโดยสารด้านหลังนะ ถ้าเข้ามาดู รายละเอียดของรถไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับเนี่ยตัวห้องโดยสารด้านหลังก็ ใช้ได้นะครับ ถ้าเข้ามาดูตัวเบาะนั่งตัวรายละเอียดแล้วนะ แม้ว่ามันจะแลดูคล้ายกับ Honda HRV แต่ว่าในรายละเอียดของตัวห้องโดยสารนะครับ ถ้ามองในส่วนของพื้นที่การใช้งานต่างๆนะครับเนี่ยพื้นที่เหนือศีรษะก็กว้าง พื้นที่legroom หรือว่าพื้นที่ส่วนขาก็ให้มาค่อนข้างครบเครื่องเบาะนั่งสามารถปรับพับ ราบได้หรือว่าปรับพับเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระได้ในรูปแบบ 60-40 แล้วก็มีช่องแอร์ 2.2 ตำแหน่งสำหรับด้านหลังปรับทิศทางแรงลมแอร์ได้มีช่องเสียบชาร์จไฟที่มันเป็น USB Type C 2.2 ตำแหน่งมีช่องวางของเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับรายละเอียดของห้องโดยสาร ก็ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องนะครับถ้าดูจากรายละเอียดของรถไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับอย่าลืมว่าชาร์จเต็มนะครับวิ่งได้ไกล 500 กิโลเมตรสำหรับ Honda e:N1 แล้วก็การตกแต่งไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดภายนอกนะครับที่มีดีไซน์ที่แตกต่างกันไปรายละเอียดภายในนะครับชุดไฟท้ายดีไซน์ไฟท้ายนะครับมันก็จะมีอะไรที่แตกต่าง แล้วก็แลดูสะดุดตา นอกจากตัวแบตตัวโลโก้ e:N1 ที่แตกต่างแล้วนะครับรูปแบบของตัวโลโก้รูปแบบของตัวฝาท้ายต่างๆนะมันก็แลดูเป็นรถไฟฟ้าที่มีเอกลักษณ์ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวครับคันนี้เป็น Honda HRV โฉมใหม่ล่าสุดนะครับเป็น New Honda HRV ที่เพิ่งจะเปิดตัวมาพร้อมกับสีใหม่ล่าสุดนะครับเป็นสีกากีแซนนะครับก็เรียกได้ว่าดูโดดเด่นสะดุดตาเลยนะการตกแต่งแบบนี้แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่น RS นะครับราคาค่าตัว 1,179,000 บาท ถ้าดูในรุ่นเริ่มต้นหรือว่าในรุ่น E นะครับราคาที่ตั้งเอาไว้เพียง 949,000 บาทนะครับในรายละเอียดของตัวรถในรายละเอียดของแคมเปญก็จะได้แคมเปญดอกเบี้ย 0% ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี หรือว่าจะเลือกดอกเบี้ยพิเศษ 0.99% นะครับพร้อมกับ Honda Exclusive Care 5 ปีนะครับเทียบเท่ากับมูลค่า 154,000 บาทนะครับแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมก็คือ Happy Trade In นะครับสามารถนำรถคันเดิมมาขายหรือว่ามา turn เพื่อจะออกรถ Honda HRV e:HEV คันใหม่นะครับรับส่วนลดเพิ่มเติมหรือว่าสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีก 20,000 บาทนะครับตั้งแต่ 1 กรกฎาคมไปจนถึง 31 สิงหาคมนี้นะครับแล้วก็รับรถภายในวันที่ 30 กันยายนนี้เท่านั้นครับซึ่งก็จะเป็นรายละเอียดของแคมเปญที่น่าสนใจของ Honda HRV e:HEV โฉมใหม่นะครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นราคาเริ่มต้นเพียง 900,000 กว่าบาทเท่านั้นหรือว่า 949,000 บาทเท่านั้นนะครับก็จะได้ในรุ่น E ซึ่ง Honda HRV นะครับตั้งแต่ในรุ่นเริ่มต้นเลยก็จะได้ในตัวเครื่องยนต์ไฮบริดขุมพลังไฮบริดแล้วก็ได้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า Honda Sensing นะครับเข้ามาครบเลยนะครับอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆนะครับแตกต่างกันไประหว่างรุ่น E รุ่น EL Plus แล้วก็รุ่น RS เท่านั้นเองครับ และนี่ก็จะเป็นแคมเปญพิเศษทั้งหมดนะครับสำหรับ Honda Pro Oh My Good ยกขบวนคุ้มรับไปเลยไม่ต้องลุ้นนะครับ ซึ่งแคมเปญนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ 1 กรกฎาคมไปจนถึง 31 สิงหาคม และก็มีข้อแม้ก็คือต้องรับรถภายในวันที่ 30 กันยายนนี้ และก็ใครที่มาเดินชมรถในงานนี้ไม่ทันก็สามารถไปชมรถหรือว่าไปทดลองขับที่โชว์รูม Honda ทุกสาขาทั่วประเทศได้เช่นกันครับ และนี่ก็จะเป็นการนำเสนอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับแคมเปญของรถยนต์ Honda ที่ เพิ่มเติมเข้ามาในช่วงนี้เป็นแคมเปญพิเศษจริงๆ มีทั้งดอกเบี้ย 0% มีทั้งโปรโมชั่นอื่นๆ อีกมากมายกับโปร4คุ้มของ Honda ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ